สำนักไทย พี บี เอส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดบวรนิเวศวิหารและวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไปยังพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน โอกาสนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์ใกล้เจ้าอาวาส แล้วเสด็จขึ้นไปบนฐานชุกชีทรงชักสายสูตรห่มผ้าทรงสะพักพระพุทธชินสีพระประธานพระอุโบสถเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ทรงห่มผ้าทรงสะพักพระพุทธสยามาภิวัฒนบพิตรภูมิพลสหัสถิวัฒราชการีปัณณสวัสสีอุภัยมหามงคลพระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาห้าสิบพรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ทรงห่มผ้าทรงสะพักพระพุทธวิโลกนยานบพิตรสิริกิติธรรมโสธิมงคลพระพุทธรูปประจำพระชนมวารสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา จากนั้นทรงพระสุรายพระวิสูตรทองหน้าพระพุทธชินสีพระประธานพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการบูชาพระพุทธชินสีและทรงจุดเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ต่อจากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาและทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรทรงว่านโมตัสสะจบสามหนแล้วทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณนวโรรส สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์และพระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเจริญสุวัฒโนพระราชกรรมวาจาจารย์ ทรงทอดผ้าไตรห้าไตรพระสงฆ์ห้ารูปสดับปกรณ์จากนั้นทรงถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอติเรก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังตำหนักเพชรทรงเปิดนิทรรศการพระมหาสมณานุสรณ์ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจัดขึ้นในวาระครบ หนึ่งร้อย ปีแห่งการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์และองค์การยูเนสโกได้ประกาศร่วมเฉลิมฉลองในวาระดังกล่าวโดยวัดบวรนิเวศวิหารและคณะกรรมการอำนวยการจัดกิจกรรมพระมหาสมณานุสรณ์ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเผยแพร่พระประวัติและคุณูปการให้เป็นที่ประจักษ์ทั้งในและต่างประเทศ
การที่จะพัฒนาบ้านเมือง
ประกอบกับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นปีแห่งการครบรอบหนึ่งศตวรรษการประกาศใช้พระราชบัญญัติการประถมศึกษา
พระบาทสมเด็จนั้น ต้องพยายามคิด สร้างระบบนิเวศ สร้าง ในหลวง
พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่
ที่เราได้ ไป
ที่ทรงเป็นกำลังสำคัญในการวางรากฐานการศึกษาประชาบาลให้เป็นปึกแผ่นมั่นคงตลอดจนการออกกฎหมายบังคับให้เด็กไทยทุกคนเข้ารับการศึกษาในระบบโรงเรียนในปีสุดท้ายแห่งพระชนชีพ นิทรรศการจัดขึ้นใน สาม หัวข้อ สี่ รูปแบบคือ พระมหาสมณานุสรณ์ นิทัศน์อุทาหรณ์ นำเสนอพระประวัติและผลงานของพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส พระมหาสมณานุสรณ์จดหมายเหตุทรงเป็นปราชญ์ผู้ปราดเปรื่องทางด้านการศาสนา การศึกษา วัฒนธรรม การปกครอง และการต่างประเทศ ซึ่งจัดแสดงต้นฉบับของพระนิพนธ์ต่างๆ จดหมายโต้ตอบระหว่างพระมหาสมณเจ้าพระองค์นั้น กับพระมหากษัตริย์ พระราชวงศ์ ตลอดจนผู้นำศาสนา และนักวิชาการ พระมหาสมณานุสรณ์ตามรอยพระบาท นำเสนอเรื่องราวสมัยที่ทรงผนวดและประทับปกครองวัดบวรนิเวศวิหาร และพระมหาสมณานุสรณ์นิทรรศการออนไลน์ นิทรรศการเสมือนจริงที่สามารถเข้าชมได้ในระบบออนไลน์ นำเสนอข้อมูลของนิทรรศการออนไซต์ ได้ครบถ้วนทั้งบรรยากาศ เพลง ภาพภายในภายนอก ภาพยนตร์สารคดี เสียงประกอบ และเส้นทางต่างๆ เปิดให้เข้าชมได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นเสด็จลงชานพระระเบียงตำหนักเพชร สมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร และพระเถระผู้ที่ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ประกอบด้วย พระธรรมวิสุทธาจารย์ พระธรรมวชิรญาณ พระธรรมสักยวงศ์วิสุทธิ์ และพระเทพวชิระมุนี ถวายของที่ระลึก เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน เป็นวัดที่สอง โอกาสนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้า ซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์ใกล้เจ้าอาวาส แล้วทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการบูชาพระพุทธชินราช พระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาแล้วทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรทรงว่านะโมตัสสะจบสามหนทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน ทรงประเคนผ้าไตรและเตียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สองและถวายเครื่องบริวารกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก เจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามถวายของที่ระลึก วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใดเดิมชื่อวัดแหลมหรือวัดไทรทองต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานนามใหม่ว่าวัดเบญจบพิตรซึ่งหมายถึงวัดของเจ้านายห้าพระองค์ที่ทรงร่วมกันปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้และเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างสวนดุสิตขึ้นทรงทำถาปิกรรมสถาปนาวัดขึ้นใหม่และพระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามอันหมายถึงวัดของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ห้า จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีเททองทรงเททองหล่อพระพุทธรูปจำนวนหกองค์ได้แก่พระพุทธรูปปางถวายเนตรพระพุทธรูปปางจงกรมพระพุทธรูปปางสมาธิเรือนแก้วพระพุทธรูปปางห้ามมารพระพุทธรูปปางนาคปรกและพระพุทธรูปปางสมาธิ ซึ่งจากประดิษฐานบริเวณต้นพระศรีมหาโพธิ์ในโครงการโพธิมณฑลพุทธานุสรณ์สตมหาสถาน ในโอกาสที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามมีอายุครบหนึ่งร้อยยี่สิบปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จึงได้ดำเนินการสร้างสัตตมหาสถานเพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระราชดำริที่จะจำลองสัตตมหาสถานทั้งเจ็ดแห่งถวายเป็นพุทธบูชาไว้โดยรอบต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ทรงปลูกบริเวณด้านหลังพระอุโบสถ ด้วยทรงรำลึกถึงการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งการเสด็จเสวยวิมุตติสุขบริเวณโดยรอบต้นพระศรีมหาโพธิ์เจ็ดแห่งแห่งละเจ็ดวันซึ่งพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ทั้งเจ็ดแห่งนั้นเรียกว่าสัตตมหาสถานโดยทรงศึกษาการออกแบบพระพุทธรูปปางเสวยวิมุตติสุขเจ็ดปางในลักษณะมนุษยคติเพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนสัตตมหาสถานและการกำหนดทิศของสัตตมหาสถานทั้งเจ็ดแห่งรวมกับสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสแต่ยังไม่ทันดำเนินการก็เสด็จสวรรคต ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการเททองหล่อพระพุทธรูปปางสมาธิใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เสวยวิมุตติสุขเป็นสัญลักษณ์แทนสัปดาห์ที่หนึ่งเป็นองค์แรกส่วนในวันนี้เป็นการเททองหล่อพระพุทธรูปอีกหกองค์คือพระพุทธรูปปางถวายเนตรแทนสัปดาห์ที่สองอนิมิสเจดีย์พระพุทธรูปปางจงกรมแทนสัปดาห์ที่สามรัตนจงกรมพระพุทธรูปปางสมาธิเรือนแก้วแทนสัปดาห์ที่สี่รัตนภระเจดีย์พระพุทธรูปปางห้ามมารใต้ต้นไทรอาชปละนิโครธแทนสัปดาห์ที่ห้า พระพุทธรูปปางสมาธินาคปรกใต้ต้นมุจลินหรือต้นจิกแทนสัปดาห์ที่หกและพระพุทธรูปปางสมาธิใต้ต้นราชายตนะหรือต้นเกตแทนสัปดาห์ที่เจ็ดซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จและกำหนดเปิดได้ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า